เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังลั่นขึ้นกลางผืนป่าในช่วงเกือบๆจะตีสามพรานหมอนวัยห้าสิบกว่าที่ก็นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณนั้นแม้จะอยู่ห่างกันมากพอสมควรแต่ด้วยความเงียบของผืนป่าเสียงนั่นมันก็ดังฟังชัดได้ว่าเป็นเสียงของใครและนั่นมันเป็นเสียงของไอ้ทัดพรานรุ่นหลานซึ่งมันก็เข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเช่นกันเจอกันครั้งสุดท้ายก็ที่ท้ายหมู่บ้านกับพรานอีกหลายคนก่อนจะแยกย้ายกันเข้าป่าไปทางใครทางมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันถึงได้แหกปากร้องลั่นแบบนั้นมันไม่เคยเกิดเรื่องราวร้ายๆขึ้นในผืนป่าใกล้หมู่บ้านมานานมากแล้วคืนนี้เป็นช่วงเช้าของวันศุกร์หวังว่าจะไม่มีเหตุร้ายอะไรเพราะตั้งแต่ที่ปู่ของพรานหมอนได้ฆ่าและสะกดวิญญาณของพรานเสือสมิงเอาไว้ได้หลังจากที่มันถูกฆ่าตายไปจากการเป็นคนที่คลั่งวิชาไสย์ดำเพราะว่ามันฆ่าและกินเนื้อหนังของชาวบ้านในสมัยนั้นไปหลายคนวิญญาณร้ายของมันก็ไปอาศัยสิงสู่อยู่ในร่างของเสือลายพาดก่อนเพื่อฆ่าและกินคนต่อไปอีกจึงถูกฆ่าตายไปอีกครั้งและถูกสะกดวิญญาณของมันเอาไว้หมู่บ้านถึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมาและนั่นมันก็บังเอิญว่ามันเป็นค่ำคืนที่ย่างเข้าสู่ช่วงเช้าของวันศุกร์เหมือนกันซะด้วย ช่วงเวลาอย่างนี้คงจะไม่มีใครกล้าเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นพรานหมอนแกก็เลยต้องนั่งรออยู่จนฟ้าสางถึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างตามไปที่ทิศทางของเสียงก็ระยะไกลพอสมควรโดยที่ไม่สนใจสัตว์ป่าที่ยิงทิ้งเอาไว้เมื่อคืนเมื่อถึงก็พบกับพรานรุ่นน้องอีกสามคนที่กำลังมองดูร่างของไอ้ทัดที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดแดงฉานอยู่ที่พื้นเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆถึงได้รู้ว่ามันถูกเสือฆ่าตายร่องรอยคมเขี้ยวที่ลำคอและรอยที่เสือกัดฉีกกินเนื้อหนังทั้งที่ช่องท้องเครื่องในนั้นถูกกินหายไปจนหมดแต่ทุกคนต่างก็แปลกใจว่ามันลงมาจากนั่งห้างให้เสือฆ่าตายได้ยังไงก็หาคำตอบกันไม่ได้และก็ไม่รู้ว่าเสือมันออกมาจากป่าลึกได้ยังไงทั้งที่ผืนป่าก็มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีทางที่มันจะอดโซจนต้องออกมาล่ากินคนแบบนี้พรานที่อยู่ที่นั่นต่างก็จะช่วยกันหามเอาร่างของไอ้ทัดกลับไปที่หมู่บ้านแต่พรานหมอนต้องบอกว่าหากจะไม่ให้ใครต้องตกไปเป็นเหยื่อให้กับเสือได้อีกตามสัญชาตญาณของมันมันจะย้อนกลับมากินเหยื่อของมันที่เหลือจนกว่าจะหมดฉะนั้นห้ามใครไปแตะต้องร่างของไอ้ทัดเป็นเด็ดขาด เมื่อตกลงกันได้ก็รีบพากันกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อเตรียมสัมภาระที่จะกลับมาดักรอยิงเสืออีกครั้งเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านพรานหมอนก็รีบจัดเตรียมข้าวห่อกระสุนปืนจนเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินไปที่เรือนของพ่อแม่พูดคุยอยู่กับพ่อครูใหญ่ๆก่อนจะออกไปรอพรานรุ่นน้องอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแต่สุดท้ายแล้วก็มีเพียงแค่ทิดฉายเท่านั้นที่ยืนยันจะไปกับแกที่เหลือกลับพากันกลัวจนไม่มีใครกล้าจะย้อนกลับไปอีกเพราะแต่ละคนนั้นตั้งแต่เกิดมาจนเป็นพรานยังไม่เคยมีใครเจอเสือตัวเป็นๆเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งตัวของพรานหมอนเองก็เช่นกันแม้จะเป็นพรานมาจนอายุห้าสิบกว่าเข้าไปแล้วแต่แกก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเสือมาจากผู้เป็นพ่อของตนเรื่อยมาตั้งแต่เด็กสมกับเป็นลูกหลานของพรานผู้สยบและฆ่าเสือสมิงในอดีตแกก็เลยต้องเข้าป่าไปกับทิดฉายเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่เรื่องที่ไอ้ทัดถูกเสือฆ่าตายก็ได้บอกกับพ่อแม่ของมันและชาวบ้านไปแล้วแม้จะเสียใจแต่ก็ต้องทำใจเพื่อจะให้ชาวบ้านได้ปลอดภัยต่อไปจำต้องเชื่อพรานหมอนที่น่าจะรู้เรื่องเสือมากกว่าใครๆในหมู่บ้านทั้งสองรีบสาวเท้ากลับเข้าป่าไปเพื่อจะได้รีบมัดห้างขึ้นมาจะได้มีเวลาพักผ่อนสักงีบหลังจากที่ไม่ได้นอนกันมาทั้งคืนแต่เมื่อเข้าไปถึงจุดที่ไอ้ทัดนอนตายทั้งสองก็ต้องตกใจเพราะไม่รู้ว่าร่างของไอ้ทัดหายไปไหนแล้วเหลือเพียงแค่รอยเลือดที่แดงฉานเอาไว้เท่านั้นมันไม่มีร่องรอยว่าร่างจะถูกลากไปแต่อย่างใดเป็นไปไม่ได้หากว่ามีสัตว์เข้ามากินหรือว่าลากเอาไปมันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็นในเมื่อไหนๆก็มากันแล้วและยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงออกไปตามหาเดี๋ยวจะถูกเสือดักซุ่มทำร้ายเอาซะก่อนก็เลยหาลำไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างเสริมเข้าไปที่นั่งห้างเก่าของไอ้ทัดเพราะว่ามันเล็กเกินไปสำหรับสองคนมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นอาจจะทำให้เห็นร่องรอยอะไรของร่างไอ้ทัดบ้างในคืนนี้ทั้งสองเผลองีบหลับไปด้วยความอ่อนเพลียมารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบจะค่ำเมื่อมองลงไปที่ด้านล่างทั้งสองก็ถึงกับสะดุ้งโหยงนั่นมันร่างไอ้ทัดมันยังคงนอนอยู่ที่เดิมแต่ตอนที่เข้ามากลับมองไม่เห็นแถมว่ามันยังลืมตาลุกโพลงจ้องมองขึ้นไปบนนั่งห้างทั้งสองมือเท้าเย็นวาบอย่างไม่รู้ตัวมองหน้ากันเลิกลักนี่มันเกิดอะไรขึ้นทั้งพรานหมอนและทิดฉายนั่งตะลึงตกใจอยู่แบบนั้นครู่ใหญ่ๆตะวันยิ่งอับแสงในใจของทั้งสองก็เริ่มว้าวุ่นมันยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเมื่อความมืดคืบคลานเข้ามาปกคลุมไปทั่วจนไม่กล้าที่จะพากันมองลงไปด้านล่างอีกไม่มีใครกล้าแม้จะปริปากถามไถ่อะไรกันทั้งสิ้นไอ้ฉายนั้นกลัวจนตัวสั่นไปหมดแทบขาดสติแต่พรานหมอนแกยังคุมสติของตัวเองเอาไว้ได้นึกถึงปู่ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังอยู่เป็นประจำมาตั้งแต่เด็กว่าแกเคยเจอเหตุการณ์ลึกลับน่ากลัวมากมายในผืนป่าสมัยนั้น มันน่ากลัวมากกว่าสมัยนี้เสียอีกแต่มันก็ไม่เกินกำลังของพรานในสมัยนั้นที่จะเอาตัวรอดได้พรานหมอนจึงได้เริ่มบริกรรมคาถาอาคมของปู่ที่เรียนรู้มาจากพ่อพร่ำบ่นไปเรื่อยจนจิตใจเริ่มบรรเทาความหวาดกลัวลงไปได้จึงยื่นมือไปสะกิดให้ทิดฉายสงบลงและส่งเครื่องรางที่พ่อให้ไว้กับมันทิดฉายจึงเอามาคล้องไว้ที่คอของตนเอง และก็เริ่มคลายความหวาดกลัวและตั้งสติได้บ้างแต่ทั้งคู่ก็ยังทำอะไรไม่ได้พากันนั่งนิ่งแทบจะไม่เคลื่อนไหวใดๆอยู่เกือบสามทุ่มจนเมื่อมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นท่ามกลางความมืดและความเงียบพรานหมอนกับทิดฉายหันขวับมองลงไปที่ด้านล่างพร้อมกัน ร่างของไอ้ทัดที่นอนแน่นิ่งอยู่มันหายไปอีกแล้ว ทั้งสองตกใจหันซ้ายหันขวาเสียวสันหลังวาบพรานหมอนแกอุทานออกมาเบาๆนั่นร่างไอ้ทัดมันหายไปไหนอีกวะเสียงฝีเท้ายังย่ำเดินอยู่รอบๆต้นไม้ที่แกนั่งห้างอยู่พากันก้มลงไปมองรอบๆก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร ผีเสียงทิดฉายอุทานเบาๆปากคอสั่นพรานหมอนเองแกก็บอกไม่ถูกว่าอะไรเป็นอะไรจึงล้วงเอาสายเสกออกมาจากย่ามที่พ่อให้มาตอนที่แวะไปหา สาดลงไปรอบๆต้นไม้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็มีเสียงร้องโหยหวนดังลั่นขึ้น มันไม่ใช่เสียงของไอ้ทัดหากว่ามันกลายเป็นผีไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของใครจู่ๆร่างของไอ้ทัดก็ปรากฏตัวขึ้นมันยืนชี้หน้าของทั้งสองอยู่ตรงจุดที่มันนอนตายพร้อมกับส่งเสียงตวาดดังลั่นว่ามึงเป็นใครถึงได้กล้าทำกับกูแบบนี้ จากร่างที่เดี๋ยวหายเดี๋ยวโผล่พร้อมกับลืมตาโพลงก็ทำเอาทิดฉายกลัวจนแทบจะหลอนอยู่แล้วยิ่งโผล่ออกมายืนชี้หน้าดวงตาแดงฉานแบบนี้เข้าอีกก็เลยยิ่งทำให้ทิดฉายถึงกับแหกปากร้องลั่นพลานหมอนรีบเอาสายเสกที่เหลือสาดใส่ร่างไอ้ทัดจนหมด จู่ๆก็ปรากฏเปลวไฟเผาไหม้จนมันต้องแหกปากร้องลั่นอีกครั้งด้วยความปวดแสบปวดร้อนร่างของไอ้ทัดล้มตึงลงไปนอนอยู่ที่พื้นในท่าเดิมปรากฏร่างเสือลายพาดกรยืนจังก้าอยู่ใกล้ๆมันเงยหน้าร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหดวงตาที่แดงฉานของมันจ้องมองขึ้นไปที่พรานหมอนกับทิดฉายเสียงพรานหมอนบอกทิดฉายว่ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นสมิงแกตั้งสติยกปืนยิงไปที่ร่างของมันพอเสียงปืนดังสนั่นกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันอย่างจังแต่มันกลับยืนนิ่งกระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้แต่มันยิ่งสร้างความโมโหให้กับไอ้ลายเสือสมิงเข้าไปอีก มันพุ่งกระโจนขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ที่ทั้งสองนั้นอยู่ด้านบนตะเกียกตะกายปีนป่ายขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วเสียงพรานหมอนร้องสั่งให้ทิดฉายยิงแล้วต่างกระหันปลายกระบอกปืนยิงสวนลงไปเสียงดังสนั่นกระสุนไม่ระคายผิวของมันจนมันปีนขึ้นมาตะปบเอาร่างของทิดฉายหล่นลงไปที่พื้นด้วยกันทั้งคู่เสียงดังตบทำเอาพรานหมอนตกใจทำอะไรไม่ถูกไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันฟัดขย่ำร่างของทิดฉายอย่างไม่ยั้งจนทิดฉายต้องส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดไม่นานก็แน่นิ่งจนถูกเหวี่ยงกระเด็นไปนอนเคียงข้างอยู่กับร่างของไอ้ทัดไอ้ลายเสือสมิงที่ดวงตาแดงฉานมันก็พุ่งกระโจนตะเกียกตะกายขึ้นไปหาพรานหมอนอีกคนพรานหมอนคิดว่าชะตาของตนก็คงไม่ต่างอะไรกันกับไอ้สองคนนั่นที่ไอ้ทัดถูกลากลงไปจนถูกฆ่าตายอยู่ด้านล่างก็คงจะเป็นแบบนี้ก่อนที่มันจะปีนป่ายขึ้นมาถึงตัวพรานหมอนก็เอากระสุนอาคมของปู่ที่พ่อให้มาพร้อมกับสายเสกและมีดอาคมยัดเข้าใส่ลำกล้องแล้วก็ยิงสวนลงไปในระยะประชิดกระสุนอาคมพุ่งเข้าหาพร้อมกับที่มันใช้กรงเล็บตะปบกระชากเอาร่างของพรานหมอนตกลงไปที่พื้นด้วยกันทั้งคู่ร่างของพรานหมอนตกลงไปอยู่บนร่างของมันก็เลยไม่เป็นอะไรมากบาดแผลจากกรงเล็บของมันก็ไม่ปรากฏแต่ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันดิ้นพล่านร้องคำรามลั่นสะบัดจนร่างของพรานหมอนกระเด็นออกไปก่อนที่มันจะพลิกตัวยืนจังก้าจ้องมองพรานหมอนอย่างเครียดแค้นที่ขาขวาด้านหน้าของมันมีเลือดสดๆไหลโชกออกมาจากพิษของกระสุนอาคมพรานหมอนแกมองหาปืนที่กระเด็นออกไปไหนไม่รู้ตอนที่ตกลงมาแต่แกก็รีบชักมีดอาคมของปู่ออกมาจากเอวทำท่าแทงยึกยักยึกยักออกไปกันมันเข้ามาใกล้ตัวเมื่อไอ้ลายเสือสมิงเห็นมีดอาคมเล่มนี้ก็ตกใจถอยหลังกรูดมันจำได้ว่ามีดอาคมเล่มนี้เคยสะกดมันเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนมันคงจะพอรู้แล้วว่าพรานหมอน่าจะเป็นลูกหลานของพรานที่ฆ่ามันตายและสะกดมันเอาไว้ถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน มันตวาดเสียงดังลั่นออกมาจากร่างของเสือสมิง มึงเป็นลูกหลานของไอ้คนที่มันฆ่ากูตายวันนี้แหละถึงคราวที่กูจะแก้แค้นให้สาสมเสียทีพรานหมอนถึงได้รู้ว่ามันเป็นวิญญาณของพรานเสือสมิงที่ถูกปู่สะกดเอาไว้แต่ไม่รู้ว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงมันพุ่งกระโจนเข้าหาพรานหมอนแม้จะรู้ฤทธิ์มีดอาคมเป็นอย่างดีเมื่อหมดหนทางหนีพรานหมอนก็จำเป็นต้องสู้พุ่งกระโจนเข้าใส่มันเช่นกันเพราะเชื่อมั่นในวิชาอาคมและมีดอาคมของปู่ที่เคยสยบมันลงได้ไอ้ลายพุ่งเข้ามาเสียหลักด้วยพิษบาดแผลจากกระสุนอาคม ที่ทำให้มันเจ็บปวดจนขาด้านขวาไม่มีเรี่ยวมีแรงมีดอาคมของพรานหมอนที่พุ่งเข้าไปถึงตัวมันก็เสียบเข้าไปสุดแรงมันก็ขย่ำคมเขี้ยวเข้าที่แขนของพรานหมอนเหวี่ยงกระเด็นออกไปเช่นกันก่อนที่ร่างของมันจะฟุบลงไปกับพื้นเงยหน้าขึ้นร้องคำรามเสียงดังลั่นออกมาพร้อมกับมีละอองเลือดพุ่งสดๆออกมาด้วยมันไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายๆลุกพรวดกระโจนเข้าหาพรานหมอนที่กำลังลุกขึ้นจนหงายหลังพึงมันตะปบร่างของพรานหมอนเอาไว้ก่อนที่จะฝังคมเขี้ยวเข้าไปที่ลำคอขย่ำสุดแรงพรานหมอนเองก็ไม่ยอมตายง่ายๆกระซวกแทงเข้าไปที่ร่างของมันอย่างไม่ยั้งมือจนสิ้นฤทธิ์สิ้นเรี่ยวแรงไปด้วยกันทั้งคู่เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายแกก็ผลักเอาร่างของไอ้ลายพาดกรนั่นออกไป ถึงได้รู้ว่ามันตายสนิทเลือดสดๆทะลักออกจากบาดแผลที่พรุนไปทั้งร่างจนเลือดแดงฉานเมื่อสิ้นฤทธิ์ก็คิดว่าวิญญาณร้ายของมันได้สิ้นสลายไปแล้วพรานหมอนรีบเข้าไปดูร่างของทิดฉายทันทีถึงได้รู้ว่าทิดฉายยังไม่ตายแถมตามร่างกายที่ถูกเสือสมิงขย่ำก็ไม่มีบาดแผลใดๆให้เห็นโดยความเข้มขลังของเครื่องรางที่คล้องเอาไว้ที่คอดูเหมือนว่าจะสลบไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวเท่านั้นแกจึงรีบปลุกให้ทิดฉายนั้นตื่นขึ้นมาพอทิดฉายรู้สึกตัวร่างของไอ้ทัดที่นอนแน่นิ่งอยู่ก็ลืมตาโพลงดวงตาของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานหันขวับมาทางทั้งสองคนทำเอาทิดฉายที่เพิ่งฟื้นกับพรานหมอนตกใจหงายหลังพึงพากันร้องลั่นเสียงหลงร่างไอ้ทัดคว้าเอาที่ขาของพรานหมอนเอาไว้ได้ส่วนทิดฉายถอยหลังกลูดคานเข้าไปที่ใต้นั่งห้างร่างของไอ้ทัดยิ้มสะแยะหัวเราะลั่นพรานหมอนหลับหูหลับตาแทงสวนเข้าไปด้วยมีดอาคมปลายมีดปักเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำจากเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องลั่นโหยหวนมีดอาคมปักคาอยู่แบบนั้นจนมันล้มตึงลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ดังเดิมพรานหมอนถึงค่อยๆลืมตาดูก็เห็นดวงตาที่แดงฉานของมันค่อยๆดับมืดไปทีละนิดจนปิดสนิทวิญญาณสมิงร้ายนั่นมันออกจากร่างเสือแล้วก็มาสิงสู่ในร่างของไอ้ทัด มีดอาคมของปู่สามารถสะกดวิญญาณของมันเอาไว้ได้แต่ปู่คงคิดว่ามันจะปรับภพปรับภูมิให้ดีขึ้นได้ด้วยจิตที่มีกุศลมากกว่านี้แกถึงได้ไม่สลายวิญญาณของมันทิ้งแต่ว่ามันกลับมีจิตใจที่จอมจมอยู่กับความอาฆาตแค้นเมื่อหลุดออกมาจากการสะกดได้ก็สร้างเวรกรรมต่อจนเมื่อถูกมีดอาคมปักเข้าไปที่กลางหน้าผากในครั้งนี้ถึงกับทำให้วิญญาณร้ายสมิงของมันดับสูญสิ้นสลายไปในที่สุดเสียงพรานหมอนร้องบอกทิดฉายว่ามันตายแล้วทิดฉายจึงได้รีบลุกขึ้นเดินมาดึงเอาร่างของพรานหมอนออกมา ทั้งสองปีนขึ้นไปพักบนนั่งห้างอยู่จนฟ้าสาง ถึงได้กลับออกไปจากป่าบอกข่าวกับชาวบ้าน จนช่วยกันเข้ามาจัดการกับร่างของไอ้ลายพาดกรด้วยการเผาทิ้ง แล้วก็ห่อเอาร่างของไอ้ทัดกลับไปทำพิธีตามประเพณีของหมู่บ้าน พรานหมอนจึงกลายเป็นพรานอีกคนที่สามารถสยบและฆ่าเสือสมิงได้ต่อจากปู่ของตนเอง คงไม่มีเสือสมิงที่ไหนจะมาฆ่าชาวบ้านให้ตายได้อีกแล้ว